ซึ่งที่พี่แนะนำจริงๆจะเป็นประเด็นนี้เว้ย ประเด็นนี้พี่อยากให้แนะนำให้น้องไปดูเพราะว่า ตอนแรกคิดว่าตัวเองจะสอนเกิน 12 ชั่วโมงเนาะก็เลยอันนี้มาให้แล้ว เป็นสรุป ที่พี่สอนภาพนี้น้องลองไป ดูได้ในวิชาสามัญ65 นะ EP ที่ 5 พี่เฉลยไว้สอนไว้ละเอียดมาก 20-30 นาทีเหมือนกัน ข้อที่ 19 นาทีที่ 40.54 แนะนำให้ไปดู เพราะพี่ว่าข้อสอบแบบนี้ออกได้ เนี่ยมันจะเป็นข้อสอบข้อนี้เลย โอเคนะ ลองไปดู ส่วนอันนี้ก็เหมือนกัน พี่เคยติวไว้แล้ว แนะนำให้ไปดูเหมือนเดิม โอเคเนาะ อยู่ในเทป PAT 2 Biology ลงไว้ปีที่แล้ว นาทีที่ 1 ชั่วโมง 3 นาที 51 วิ ไปหามาให้แหละ ลองไปย้อนดูได้นะ โอเคเนาะ เพราะว่าเอาจริงเสียงไม่ไหวแล้ว คือพี่อัดตั้งแต่ตี 3น้องแล้วเมื่อคืนพี่นอนเกือบตี 1แล้วตื่นมาตี 2นิดๆ เดี๋ยวพี่ก็น่าจะต้องไปนอนแล้ว เพราะว่าเดี๋ยว6 โมงเช้าคิดว่าจะตื่นแล้วก็มาตอบคอมเมนต์น้องด้วยเผื่อมีน้องสงสัยอะไรน้องก็ถามในคอมเมนต์ได้เนาะนั่นแหละ แนะนำให้ไปดูอันนี้ แนะนำให้ไปดูอันนี้ เนาะถ้าไหวก็ไปดูให้พอเห็นภาพ ส่วนอันนี้อ่ะเรื่องการเปลี่ยนแปลงแทนที่นิดหนึ่งละกัน เวลาที่เราพูดถึงการเปลี่ยนแปลงแทนที่ออกจริงๆมันคือ pattern ของข้อสอบที่ เอาจริงนะ เมื่อก่อนมันออกบ่อยมากเลยแต่ว่า64 64มันออกมาข้อหนึ่ง65ไม่มี การเปลี่ยนแปลงแทนที่จะมี2ประเภทคือการเปลี่ยนแปลงแทนที่แบบปฐมภูมิ primary succession และก็การเปลี่ยนแปลงแทนที่แบบทุติยภูมิ ถ้าเป็นการเปลี่ยนแปลงแทนที่แบบปฐมภูมิเนี่ย คือมันจะเริ่มมาจากไม่มีอะไรเลย เริ่มจากไม่มีอะไรเลย พื้นที่เหล่านั้นเนี่ยมีความรกร้างว่างเปล่า แล้วก็ไม่มีความอุดมสมบูรณ์ของดินเลย โอเคปะ เหตุการณ์ที่เกิดการเปลี่ยนแปลงแทนที่แบบปฐมภูมิเช่น ภูเขาไฟระเบิดออกบ่อยอันนี้ ภูเขาไฟระเบิด ลาวาทับถม ลาวาทับถม แล้วก็ อะไรประมาณนี้2อันออกบ่อย โอเคเนาะ สิ่งมีชีวิตชนิดแรกที่เกิดขึ้นก็จะต้องเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีมวลชีวภาพต่ำสุด มีความหลากหลายน้อยสุด ก็คือใคร มอสไลเคน โอเคปะมอสไลเคน เราก็เลยเรียกมอสไลเคนเนี่ยว่าเป็น ผู้ บุกเบิก เนาะ หลังจากที่มอสไลเคนอยู่ได้มาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยแน่นอนว่าเมื่อมันตายปุ๊บ ความอุดมสมบูรณ์มันก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นใช่ไหมล่ะเพราะมันมีซากของสิ่งมีชีวิตพวกมอสไลเคนเนี่ย เมื่อความอุดมสมบูรณ์สูงขึ้นก็จะมีพืชชนิดมีสิ่งมีชีวิตชนิดใหม่ขึ้นก็คือพวกหญ้าเริ่มมาแล้ววัชพืชเริ่มมาแล้ว เมื่อหญ้าวัชพืชตายอุดมสมบูรณ์มากขึ้นก็จะมีพวกไม้พุ่มไม้ยืนต้นและ เพราะฉะนั้นข้อสอบก็จะให้น้องเรียงแบบนี้แหละ ไม้พุ่มไม้ยืนต้นและสุดท้าย finally ก็จะกลายเป็นสังคมสมบูรณ์ ซึ่งสังคมสมบูรณ์เนี่ยจะมีความซับซ้อนที่สุดมีความอุดมสมบูรณ์มากสุดมีมวลชีวภาพสูงสุดคือสุดท้ายแล้วอะมันดีที่สุดแล้ว มันเริ่มจากคุณภาพต่ำสุดไปคุณภาพสูงสุด อันนี้คือการเปลี่ยนแปลงแทนที่แบบปฐมภูมินะ keyword คือเริ่มมาจากไม่มีอะไรเลย แต่ถ้าเริ่มมีความอุดมสมบูรณ์เล็กน้อย เริ่มจาก การมีความอุดมสมบูรณ์เล็กน้อย อุดมสมบูรณ์เล็กน้อย วงเล็บนิดหนึ่ง keyword ที่ข้อสอบออกบ่อย ยังพอมีชั้นดินอยู่บ้าง ยังพอมีชั้นดินอยู่บ้าง โอเคปะอ่ะ ผู้บุกเบิกก็ยังคงเป็นสิ่งมีชีวิต ที่มีมวลชีวภาพต่ำสุด แต่ผู้บุกเบิกของการเปลี่ยนแปลงแทนที่แบบทุติยภูมิคือหญ้าเลยเพราะอย่างที่บอกมันยังพอมีความอุดมสมบูรณ์เล็กน้อย พวกหญ้าวัชพืชเนี่ย อันเนี้ยจะเป็นผู้บุกเบิกของทุติยภูมิ โอเคไหมอันนี้คือผู้บุกเบิก เมื่อหญ้าวัชพืชตายก็จะเป็นพวกไม้พุ่ม และก็จะเรียงเหมือนเดิมเลยนะ ไม้พุ่มไม้ยืนต้น ไม้ยืนต้นแล้วก็จะกลายเป็นสังคมสมบูรณ์อีกรอบหนึ่ง โอเคนะสังคมสมบูรณ์อย่างที่บอกความหลากหลายสูงสุดดีสุดอุดมสมบูรณ์มากสุดมวลชีวภาพสูงสุดซับซ้อนที่สุดทุกอย่างเลย การเป็นสังคมสมบูรณ์ก็อาจจะกลับ หากมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเนาะก็กลับมาเปลี่ยนแปลงแทนที่ใหม่ได้อีกรอบหนึ่ง อีกนิดนึงลืมบอก สาเหตุที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแทนที่แบบทุติยภูมิถ้าปฐมภูมิพี่บอกแล้วเช่นภูเขาไฟระเบิดลาวาทับถมถูกไหมถ้าทุติยภูมิเช่น ภัยธรรมชาติ ภัยธรรมชาติ การเผาป่าทำไร่เลื่อนลอยอะไรแบบเนี้ย เผาป่า ทำไร่เลื่อนลอย คือสุดท้ายอ่ะยกตัวอย่างเช่นเผาป่ามันเนี่ย เผาป่ามันก็ไม่ได้หายไปแบบราบทีเดียวเลยนึกออกไหมมันยังพอมีชั้นดินหลงเหลืออยู่มีความอุดมสมบูรณ์หลงเหลืออยู่เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงแทนที่แบบทุติยภูมิอาจจะใช้เวลาไม่ได้นานเท่าปฐมภูมิ เนาะแต่ปฐมภูมิเนี่ยโดนลาวาทับถมด้วยอุณหภูมิของมันเนี่ยน้องแน่นอนมันก็ทำให้สิ่งแวดล้อมหรือว่า ทรัพยากรหรือว่าสิ่งมีชีวิตอะไรที่อยู่บริเวณที่มันโดนลาวาทับเนี่ยมันก็ตายไปหมดดิเพราะฉะนั้นมันต้องเริ่มด้วยการนับหนึ่งใหม่เลย โอเคเนาะอ่ะประมาณนี้อ่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้ป่าแห่งหนึ่งปล่อยทิ้งร้างไว้อันนี้คืออะไร ทุติยภูมิ ถูกปะ ทุติยภูมิแน่นอน ปล่อยป่าร้างแล้วก็มีไฟไหม้ป่า เพราะฉะนั้นอันนี้คือทุติยภูมิแน่ๆน้องตัดปฐมภูมิทิ้งให้หมด เหตุการณ์ใดจะเกิดเป็นลำดับแรก คำตอบก็คือ มีการอพยพเลยไหมหรือว่ามีการงอกของพืชที่อยู่ใต้ดินก่อน เมื่อดินมีความชื้น ข้อ5ถูกต้องนี่คือสิ่งแรกที่จะเกิด คือสัตว์อื่นมันยังคงเข้ามาไม่ได้หรอกเพราะว่ามันไม่ได้อุดมสมบูรณ์แบบเพียงพอที่จะให้สัตว์อื่นเข้ามาอยู่ได้ มันต้องมีเป็นทีละ step ต้องมีผู้บุกเบิกต้องมีเป็นไม้พุ่มไม้ยืนต้นแล้วจึงจะกลายเป็นสังคมสมบูรณ์แล้วสัตว์อื่นจึงจะค่อยเข้ามาอยู่ได้อะไรประมาณนี้ โอเคเนาะ พี่ลืมย้ำอีกประเด็นนึง มันไม่มีอันนี้นี่ม.6 เทอม2มันไม่มีเรื่องประชากรน้องไปทวนอ่ะเดี๋ยวพี่บอกตอนท้ายดีกว่า โอเคนะอันนี้จบเลยนะข้อหนึ่งอีกข้อหนึ่งแล้วเราจะจบวันนี้แล้ว ข้อนี้เรื่องไบโอมปกติไบโอมเราอ่านกราฟกันอีกแบบหนึ่งถ้าใครไปเรียนสามัญ65เนาะอันนี้พี่เอากราฟมาจากสสวทแล้วพี่ขอแค่2ไบโอมพอ ถ้าข้อสอบออกกราฟแบบนี้น้องเห็นไหมกราฟเส้นแสดงอุณหภูมิเฉลี่ยรายเดือน กราฟแท่งแสดงปริมาณน้ำฝน เฉลี่ยรายเดือนในแต่ละปีนั้นๆน้องตอบพี่ได้ไหมว่านี่คือไบโอมอะไรบ้างพี่ขอแค่นี้เลย อย่างอันที่หนึ่งน้องเห็นไหมว่ากราฟอะไรนะกราฟเส้นแสดงอุณหภูมิเฉลี่ยอุณหภูมิเฉลี่ยติดลบนะ ทุกเดือนเลยติดลบ ขึ้นมาก็ขึ้นแค่ประมาณบวก10บวก5กราฟแท่งแสดงปริมาณน้ำฝนน้องดูไหมเห็นไหม ปริมาณน้ำฝนเทียบกับฝั่งนี้นะก็ต่ำโคตรต่ำเลยในแต่ละเดือน น้ำฝนน้อยอุณหภูมิต่ำนี่คือไบโอม เดียวคือ ทุนรา นี่คือไบโอมทุนรา โอเคนะลักษณะเด่นของไบโอมทุนราก็คืออะไร อ่ะผมไม่ต้องเขียนเลยแหละว่าน้ำน้อยอุณหภูมิหนาวเย็นลักษณะเด่นมันคืออันนี้ ชั้นดินแข็งตัว ชั้นดินแข็งตัวเราเรียกลักษณะ ที่สำคัญเลยก็คืออันนี้ว่า permafrost permafrost เผื่อออกเผื่อมันออกกราฟนี้ก็ได้ โอเคเนาะเอาตัวอย่างสิ่งมีชีวิตสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในบริเวณไบโอมทุนราก็ต้องเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีการปรับตัวให้ตัวเองอยู่ในสภาพแวดล้อมที่หนาวเย็นได้มันก็มีการปรับตัวต่างๆเนาะยกตัวอย่างเช่นก็ทำมีเช่นหมีขั้วโลกอะไรแบบเนี้ย เราก็จะเจอ กวางเรนเดียร์แบบเนี้ยมอสไลเคนเนี่ยก็จะเจอเยอะอะไรประมาณนี้ตัวอย่างเล่นๆเนาะอ่ะต่อมาบ้าง ไบโอมชนิดที่2น้องเห็นไหม อุณหภูมิสูง อุณหภูมิคือกราฟเส้นแล้วเทียบกับทางด้านซ้ายนะดูกราฟให้เป็น เพราะฉะนั้นน้องเห็นไหมว่าอุณหภูมิเนี่ยโอ้โห10ถึง40กว่าแล้วก็ลงมาคือสุดท้ายแล้วอุณหภูมิสูงทั้งปี อุณหภูมิสูงปริมาณน้ำฝนโอ้โห เทียบดูเทียบกับฝั่งนี้นะปริมาณน้ำฝน อุณหภูมิสูงปริมาณน้ำฝนต่ำมีอันเดียวคือทะเลทราย desert ทะเลทราย ลักษณะเด่นของทะเลทรายคือน้ำน้อย มีความแห้งแล้ง พืช อันนี้คือลักษณะเด่น ตัวพืชที่อยู่ในตำแหน่งนี้ต้องมีการปรับตัว เพื่อป้องกันการเสียน้ำ ปรับตัวเพื่อป้องกัน การเสียน้ำต่างๆมันจะมีข้อสอบข้อหนึ่งใช่ไหมตอนเรื่องพืชอะที่มีการปรับตัวมีการลดขนาดของรูปปากใบมีการทำให้จำนวนปากใบน้อยลงอะไรต่างๆพวกนั้น ก็ต้องมีการปรับตัวเนาะอันนี้ดูกราฟให้เป็นนะถ้าอุณหภูมิต่ำน้ำน้อย อุณหภูมิต่ำหลักติดลบมากๆอ่ะอันนั้นคือทุนราอุณหภูมิสูงมากๆน้ำน้อยมากๆอันนั้นคือทะเลทรายเอาแค่2อันนี้พอสำหรับเวลาประมาณนี้ โอเคนะอ่ะจบ ต่อมาเป็นเรื่องของค่า DO ค่า BOD ชาวบ้านในหมู่บ้านแห่งหนึ่งสังเกตว่าโรงงานในอุตสาหกรรมในหมู่บ้านทำให้คุณภาพน้ำในบึงเนี่ย มีคุณภาพที่ลดลงจึงร้องเรียนให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบและวิเคราะห์ผลการวัดคุณภาพน้ำในแหล่งน้ำทั้ง4บึง 1 2 3 4 จากผลการวิเคราะห์คุณภาพน้ำนักเรียนอยู่ในหมู่บ้านนี้จะแนะนำให้เอาน้ำจากบึงใดมาใช้ วิธีการวัดคุณภาพน้ำพี่เอา3อัน6ค่ามาให้น้องดูแล้วไม่ต้องไปทวนแล้ว เราจะวัดจาก2ค่าคือค่า DO และค่า BOD ค่า DO คือค่าออกซิเจนที่ละลายในน้ำถ้าสูงคือน้ำคุณภาพดี ค่า BOD คือค่าที่ปริมาณออกซิเจนที่จุลินทรีย์ใช้ในการย่อยสลายสารอินทรีย์ในน้ำ BOD ต้องต่ำน้ำจึงจะคุณภาพดี เพราะฉะนั้นการวัดว่าน้ำคุณภาพดี 1 DO ต้องสูงแน่นอนออกซิเจนมีน้ำเยอะเอ้ยน้ำมีออกซิเจนเยอะคือ DO สูงมันต้องดีแน่ๆแหละ BOD ต้องต่ำน้องดูว่า เราจะดูแค่2อันนี้นะ DO ต้องสูงน้องคิดว่าอันไหน DO สูง 1 กับ 2 เห็นไหม น้องเห็นไหม เดี๋ยวนะปากกาพี่จะพังแล้วเนี่ยอ่ะ1 กับ 2 อันนี้ DO สูงอ่ะเป็นน้ำคุณภาพดี อันนี้ DO ต่ำไม่น่าดี ถามว่ารู้ได้ไงว่าสูงต่ำพี่เทียบตัวเลขเลยเนี่ย6 กับ 5 2.5 กับ 2 มันใกล้เคียงก้อนเดียวกันนึกออกไหม อย่างอันนี้ BOD บ้าง BOD ต้องต่ำยิ่งดี นี่ไงสอดคล้องเลย BOD 2 BOD 3 กับ BOD 5 กับ 8 อันนี้ BOD สูงไม่ดีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าน้องจะแนะนำน้องก็แนะนำไปเลยว่าแนะนำแหล่งน้ำ1กับ 2 เนื่องจากก็เหตุผลที่บอกไป DO สูง BOD ต่ำน้องก็เลยแนะนำแหล่งน้ำนี้ให้ โอเคไหมอ่ะ จบ สำหรับการ